สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปารีณาทั้งเห็นใจและสะใจลุงป้อมอดนั่งนายกสัมผัสความพ่ายแพ้ลั่นยอมเป็นเบี้ยมาตลอดวันที่ 23 สิงหาคมมีรายงานว่าเพจ Facebook ของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีต ส.ส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยระบุว่าเคยเห็นคุณลุงเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้แพ้ทุ่มทุนทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่ก็แพ้เชื่อว่าวันนี้หมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจและสะใจเพราะวันนี้คุณลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้เสียดายไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคามการถูกตำรวจด่าพูดจาไม่ดีกวนตีนและการใช้กำลังติดตามปารีณาไปทุกหนทุกแห่งช่วงเลือกตั้งพี่ชายน้ำตามันไหลทำกันได้อย่างไรไม่เหลือเยื่อใยหัวใจสลายที่ผ่านมาอดทนยอมรับสภาพเบี้ยมาโดยตลอดแต่โดนคุกคามขนาดนั้นจิตใจทำด้วยอะไรขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ